สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอทฤษฎีทางการพยาบาลของกอร์ดอนค่ะ แบบแผนสุขภาพนะคะ
หมายถึงแบบแผนพฤติกรรมทางสุขภาพของผู้รับบริการที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้รับบริการ กอร์ดอนได้พัฒนาแบบแผนสุขภาพขึ้นโดยให้ความสำคัญที่ข้อมูล ระดับพื้นฐาน เน้นที่การทำหน้าที่ของร่างกายมนุษย์ ซึ่งประกอบด้วย สิบเอ็ด แบบแผนนะคะ
แบบแผนที่ หนึ่ง การรับรู้และการดูแลสุขภาพ เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อประเมินความคิดความเข้าใจของผู้รับบริการที่มีต่อภาวะสุขภาพ หรือการเจ็บป่วยของตนเอง ผลกระทบจากการเจ็บป่วยต่อการดำเนินชีวิต เกณฑ์ที่ผู้ป่วยใช้ในการประเมินความผิดปกติ ตลอดจนพฤติกรรมการดูแลสุขภาพ ทั้งในภาวะปกติ และการแก้ปัญหา การเจ็บป่วยภายใต้สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเขา ข้อจำกัด เงื่อนไข ปัจจัย ที่มีผลต่อการรับรู้ และการดูแลสุขภาพ ขอบเขตแบบแผนสุขภาพแต่ละแบบแผน หนึ่ง การรับรู้ สุขภาพและการดูแลสุขภาพ ความคิดความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะสุขภาพของตนเอง การดำเนินการในการดูแลสุขภาพตนเอง และผู้ที่ตนรับผิดชอบทั้งในภาวะสุขภาพดี ป่วย ปัจจัยอุปสรรคต่อการรับรู้ บวกดูแลนะคะ
แบบแผนที่ สอง โภชนาการและการเผาผลาญสารอาหาร เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อประเมินพฤติกรรม และการปรับตัวในเรื่องการกินของผู้ป่วย ทั้งในภาวะปกติและขณะเจ็บป่วย โรค หรือการเจ็บป่วยของตนเอง ตลอดจนมุมมอง ของผู้ป่วยที่มีต่อพฤติกรรมเสี่ยงด้านการบริโภค และการเผาผลาญสารอาหารของตนเอง ประเมินผลของความเจ็บป่วยที่มีผลต่อเรื่องกิน และผลลัพธ์ ตลอดจนความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อไม่สามารถกินอาหารที่ตนเองเคยชอบได้ สอง อาหารและการเผาผลาญสารอาหาร บริโภคนิสัย หรือแบบแผนการรับประทานอาหาร น้ำ กระบวนการเผาผลาญสารอาหาร บวก น้ำ การควบคุมน้ำ บวก อิเล็กโทรไลต์ ระบบภูมิคุ้มกัน การเจริญเติบโต ปัจจัยส่งเสริมปัจจัยเสี่ยง อุปสรรค แบบแผนที่ สาม การขับถ่าย เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อประเมินกระบวนการขับถ่าย ลักษณะ ปริมาณ จำนวนครั้งของของเสียทุกประเภท ออกจากร่างกายทางอุจจาระ ปัสสาวะ น้ำ และอิเล็กโทรไลต์ ปัจจัยส่งเสริม ปัจจัยเสี่ยง และอุปสรรคต่อการขับถ่าย ตลอด
แบบแผนที่ สี่ กิจวัตรประจำวันและการออกกำลังกาย เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อประเมินระดับความสามารถในการประกอบกิจกรรมต่างๆได้ ในชีวิตประจำวัน
มุมมองในการออกกำลังกายของผู้รับบริการ เช่น เห็นว่าการทำงานหรือการทำกิจกรรมที่มีเหงื่อออก เป็นการออกกำลังกายในมุมมองของเขา แบบแผนที่ ห้า การพักผ่อนและการนอนหลับ เป็นการประเมินการนอนหลับและการพักผ่อนของผู้รับบริการ ปัจจัยส่งเสริมและอุปสรรคที่ส่งผลต่อการนอน ตลอดจนความรู้สึกและผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อไม่สามารถนอนหลับและพักผ่อนได้ ตามความต้องการ การปฏิบัติตนให้รู้สึกผ่อนคลาย แบบแผนที่ หก สติปัญญาและการรับรู้ ความสามารถของบุคคลในการรับรู้สิ่งเร้าและการตอบสนอง ประสาทสัมผัส ความสามารถและการพัฒนาทางสติปัญญา ปัจจัยส่งเสริมเสี่ยง อุปสรรค และการตอบสนอง หนึ่ง การรับรู้ความรู้สึกและการตอบสนอง สอง ความสามารถทางสติปัญญาและความรู้ สาม การพัฒนาการทาง แบบแผนที่ เจ็ด นะคะ การรู้จักตนเองและอัตตมโนทัศน์ เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อประเมินความคิดความรู้สึก ความเข้าใจของผู้รับบริการที่มีต่อตนเอง ทั้งในภาวะปกติ และในขณะที่เจ็บป่วย ที่ส่งผลต่อการดูแลสุขภาพ และการรับรู้ความเจ็บป่วยของตนเอง ตลอดจนความรู้สึกที่เกิดขึ้น หรือไม่สามารถทำในสิ่งที่ตนเองต้องการ สังเกตพฤติกรรมที่แสดงถึงความในใจในรูปร่างหน้าตาของตนเอง การปิดบังอวัยวะบางส่วน การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น สีหน้าท่าทางที่แสดงความภาคภูมิใจ การท้อแท้สิ้นหวังค่ะ แบบแผนที่ แปด นะคะ บทบาทและสัมพันธภาพค่ะ เออเป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อประเมินบทบาทและสัมพันธภาพของผู้ป่วยต่อบุคคลอื่น ทั้งภายในและภายนอกครอบครัว ที่อาจส่งผลต่อการดูแลสุขภาพของผู้ป่วย หนึ่ง สัมพันธภาพบวกการสื่อสาร สอง บทบาท สาม การพัฒนาด้านสังคม แบบแผนที่ เก้า นะคะ เพศและการเจริญพันธุ์ เพศสัมพันธ์ ถามในกรณีที่แต่งงานแล้ว มีปัญหาหรือไม่ ป้องกันโรคติดต่ออย่างไร พฤติกรรมที่แสดงออก เหมาะสมกับเพศหรือไม่ สังเกตกริยาท่าทาง การแต่งกาย คำพูด และการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลเพศเดียวกัน และต่างเพศ ผลการตรวจร่างกายระบบสืบพันธุ์ เฉพาะกรณีที่มีข้อบ่งชี้ว่า อาจมีการผิดปกติ เพศหญิง ตรวจเต้านม และอวัยวะเพศ เพศชาย ตรวจอวัยวะเพศ
แบบแผนที่ สิบ นะคะ การปรับตัวและการเผชิญกับความเครียดค่ะ เป็นผลการรวบรวมข้อมูลเพื่อประเมิน ความรู้สึกหรือทุกข์ที่เกิดขึ้นเมื่อเผชิญกับความเครียดค่ะ ทั้งในภาวะปกติและการเจ็บป่วย โดยเฉพาะความเครียดที่เกิดจากการเจ็บป่วย ตลอดจนความสามารถในการปรับตัว การแก้ปัญหา
บริบทแวดล้อมที่เอื้อ หรือเป็นอุปสรรคต่อการปรับตัว และกระบวนการเรียนรู้ เพื่อการปรับตัว และการแก้ปัญหาค่ะ แบบแผนที่ สิบเอ็ด นะคะ ความเชื่อเป็นผลการรวบรวมข้อมูล ประเมินภาวะความมั่นคง ความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ ซึ่งสะท้อนออกมาทางความคิด และพฤติกรรมที่แสดงออกต่อสิ่งที่ตนเองคิดว่า มีความหมายต่อการดำเนินชีวิตของตนเอง และการดูแลสุขภาพ การแสวงหาวิธีการรักษาต่างๆ ที่เชื่อว่าจะทำให้อาการหรือความเจ็บป่วยของตนนั้นดีขึ้นค่ะ ค่ะ สำหรับการนำเสนอพวกเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ